หนึ่งเพลงนะคะจบไปเปิดต้นชั่วโมงนี้นะคะเพราะว่าช่วงที่เราเนี้ยฟ้าเริ่มต้นของเพลงพัดชาไปนะคะกับเพลงเป็นเพลงช้าๆนะแต่ว่าวันนี้นะคะมาที่พัดชามาเชื่อว่าถ้าแฟนคลับของพัดชานะคะติดตามตั้งแต่ช่วงเช้าที่มาสัมภาษณ์เนี่ยจะรู้เลยว่าวันนี้เธอมาแบบร็อกมากร็อกเกอร์สาวตอนแรกเห็นไกลๆนี่คิดว่าเอ๊ะใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าคราวที่เราที่พัชชามาสัมภาษณ์เนี่ยค่อนข้างจะ soft แล้วก็น่ารักใช่นะคะวันนี้คงมากับอีกหนึ่งหนุ่มคุณกี
<laughs> เป็นสาวๆเป็นสาว
ครับสวัสดีคร
นะคะ Good AfterMoon สวัสัดีค่ะสอง
บ สวัสดีครับ
ๆค่ะ
หนึ่งสาวหนึ่งหนุ่มจะบอกว่า วันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยกันกับซิงเกิลล่าสุดโอ้ย ฉันปวดหัวมากตอนนี้
<laughs> ศิลปินซนมาก
คือ ไม่ค่ะคือจะบอกว่าปวดหัวตั้งแต่เราเห็นซีรีส์ของพัดชาแล้วก็เห็นข้อมูลของกีแล้ว
ครับคือมันขัดแย้งกันโดยดีครับ
ไม่ค่อยลำเอียงเลยนะ
ครับ
พี่กีเป็นแบบ minimalist คือน้อยแต่มาก
จะให้บอกว่าสัมภาษณ์คุณกีมากๆใช่ไหม
คือ
ไม่ธรรมดา
พี่กีสนใจดีเจนิดนึง พี่กีไปเจอนิตยสารอะไรไม่ทราบนะคะ แต่ว่า
อ๋อชลบุรี 108.com ครับ
จ้าขอบคุณด้วย
ปกเป็น ชุดว่ายน้ำ โอ้โห
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เปิดเพลงรักล้านไมล์ของคุณกีนะคะ
ครับผม
Good After Moon มอม้า
ครับ Good afternoon ครับ ถูกต้องฮะ
ทำไมต้องเป็น Moon
ก็ กิจเขาให้คำนิยามไว้คำหนึ่งครับ มูลนี่แปลว่าอุจจาระ <laughs> ไม่ใช่ สวัสดีตอนอุจจาระเสร็จ
เปล่า คือ
ไม่ใช่ Good afternoon เนี่ยก็คือ
แล้วว่าต้องเล่นมุกนี้
สวัสดีตอนกลางคืนเหรอครับ
แป๊ก
คือเหมือนแบบเรามี Good morning ไปแล้ว Good afternoon ไปแล้วครับ เราก็มา
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม
อะไรครับเรื่องไหนครับ
อันนี้เรื่องจริงแล้วค่ะ
เพราะว่ารู้ไหมเพราะว่าในสคริปต์เนี่ยนะเขาเขียนให้ดิฉันว่าการ
ว่า
ละครั้งหนึ่ง
เหมือนเล่านิทานนะครับ นานมาแล้ว
บอกว่าวันสปอยมากเลยคือความจริง
หลายล้านปีแสงผ่านพ้นไปณจุดเล็กๆบนดาวโลก
คือต้อง เราต้องการความ
จริงเหรอ
จริง
นี่เจ้าชายน้อยมาเนี่ย
อันนี้เขาบอกว่าการละครั้งหนึ่งเมื่อหลายล้านปีแสงผ่าน
ครับ ครับ
ค่ะ
พ้นไป
ค่ะ
ณจุดเล็กบนดาวโลก
บนดาวโลก
ค่ะ
สองหนุ่มนักดนตรีกลางคืนมักใช้เวลานั่งมาจะ
ครับ
นั่นแหละคือจริงๆแล้วประเด็นคือพี่กี๋เขาพูดบรรทัดที่สอง
ฟังดูเปลี่ยวไหมฮะ สองหนุ่มนักดนตรีกลางคืนมักจะพบเจอกันท่ามกลางแสงจันทร์
มัน
อันนี้ไม่ใช่ละ
ฟังดูวายๆเนาะ
อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้แต่งเองละ
ไม่คือฟังดูขัดแย้ง
สองหนุ่มนักดนตรี
มันฟังดูบกแบ็ค
บอกแบ็กมา มักจะนัดพบกันท่ามกลางแสงจันทร์
แสงจันทร์
ใต้เงาร่มไม้เป็นพุ่มๆ
ไม่คือมันขัดแย้งกับตัวเองไหม
ครับ
มันขัดแย้ง
ไม่
สตอรี่ครับหรือว่าอะไร
ฉันอยากรู้ว่าใครเขียนสคริปต์อันนี้ให้เนี่ยจะบอกว่าใช
แต่น่ารักดีออกเพราะว่าน่ารักคือจ่ริงๆแล้วตัวเพ่ลงเขาก็โรแมนติกมากอยู่แล้วค่ะ
ใช
ครับ
คือที่ฝ่ายเข้าไปดูเนี่ยนะเขาบอกว่าคนโสดเนี่ยมาฟังเพลงนี้เลย
ใช่ครับส่วนมากครับ คือจริงๆแล้วฟังได้ทุกคนแหละครับ คือจะใครก็ได้อารมณ์ไหนก็ได้ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยผ่านอารมณ์ที่แบบอยู่คนเดียวมาก่อน อย่างพัดชาที่อยู่จนชินละก็เลยมีเพลงออกมาจนแบบว่าไม่รอละ
ใช่
จะรอไม่ไหวละแต่เพลงของผมเนี่ยคือแบบว่า
ยังไม่ชินกับการเหงา
ยังไม่ชินยังรออยู่ได้นะ
โอเค โอเค
คือจะบอกว่าหนูเป็นมืออาชีพอย่างนี้เหรอพี่กี
ยังรอจะเจอใครสักคน ก็เคยผ่านมาแล้วไงในช่วงที่เขารอกันเนี่ยก็
แพทไม่ได้แค่ผ่านนะแพทอยู่ตรงนี้เลยไม่ผ่านไปไหนสักทีเนี่ย
แต่ว่าอันนี้ของผมคือเป็นการรอที่แตกต่างไปยังรอไหวอยู่
เออ คือรอที่แตกต่างนี่คือรอไงคะ
รอแบบมีความหวังครับรอที่ได้เจอรักแท้
ตอนนี้ก็ยังรออยู่ด้วยก็ประกาศเลยละกันนะคุณกีตอนนี้ยังโสดนะคะใครว่างๆก็แวะมาได้
ค่ะ
น้อง
นะจ๊ะ
เหินนะครับ น้องเหินเนตรดาชัย
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวเขาจะฟ้องเราไหมเนี่ย
อ๋อไม่ใช่
ตัวใครตัวมันวัน
เมื่อกี้ชื่อช่างภาพ
จริงเหรอ อ๋อการละครั้งหนึ่งเมื่อล้านปีแสง
อ่ะ
ครับนัก
อย่างนี้นี่เอง
ไม่ใช่ละ
อ่ะ
ครับ
ทีนี้เอาจริงๆนะ Good AfterMoon เนี่ยเกิดจากการรวมตัวกันได้ยังไงคะ
ก็เป็นการรวมตัวกันของแบบผมกับพี่เต้ยที่
อืม
เล่นดนตรีด้วยกันมาประมาณ6 ปีที่แล้วครับแล้วก็
อืม 6 ปีที่แล้ว
6 ปีที่แล้วคือรู้จักกันมานานแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องเล่าคือผมเล่นดนตรีกลางคืนอยู่แล้วทีนี้
อืม
มือกีตาร์ที่เล่นประจำผมเนี่ยเกิดบ้านไฟไหม้ขึ้นมากระทันหัน
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงฮะผม
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
เดี๋ยว พัชชาคะเขาเคยพูดที่เป็นความจริงบ้างไหม
อันนี้เรื่อง พูดจริงพูดจริง
แพทก็เริ่มไม่มั่นใจ
เราเชื่อถือ
ผมจะเล่าให้ฟัง
แล้วหลัง
เราเชื่อถือได้ไหม
บ้านไฟไหม้กระทันหันปุ๊บทีนี้ผมก็เลยต้องหามือกีตาร์กระทันหันมา
อ่ะ ค่ะเออ
ก็ได้จานเต้ยมาทีนี้ก็เลยคุยกันรู้จักกันสนิทกันมากขึ้นก็ชวนกันมาทำเพลงอย่างนี้ครับ
อืม อืม ใช้เวลา6 ปีใช่ไหม
ใช่ครับ
กว่าจะสนิทกัน
สนิทกันก็สนิทกันตั้งแต่ช่วงแรกๆก็แหละเพราะว่าหลังจากบ้านไฟไหม้ไปคนนั้นก
กว่า โอเค เออ ค่ะ
ๆคือจ็ริงๆอาจารย์เต้ยไปวางเพลิง
ใช่วางเพลิงเขา
เพราะว่าจะอยากจะมาตีสนิทกับพี่กี
อยากมีงานอยากมีงาน <laughs> ก็เลยไปวางเพลิง
เฮ้ย ชักเริ่มไม่เชื่อแล้วนะว่ามันจริงไม่จริง
เออคือประเด็นคือด้วยความบังเอิญว่าแบบมือกีตาร์ลา
ชักเริ่ม จ้า
ถูก
จ้า
พอดีก็เลยมาเจอกับอาจารย์
จ้า
มาเจอกันพอดี6 ป
เต้ย อันนี้ความจีริงค่ะอันนี้ความจริง
ครับแล้วก็เลยเรียกว่าคุยกันหลายๆอย่างเนี่ยความชอบคล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นแนวดนตรีหรือว่า
อ่า อือหือ ค่ะ
สไตล์การเล่นครับและผมประทับใจตรงที่เขาเล่นสไตล์อีกสไตล์หนึ่งคือเรียกว่าสไตล์แบบ tapping ครับ
หลัก tapping คือสไตล์
เหมือนแบบตีพิณตีขิมอะครับกูเจิ้งอะครับ
หึ
<laughs> เอากีตาร์มาแบบ lap ก็คือวางไว้บนตักนะครับ tapping คือการเคาะกีตาร์
เออ ค่ะ
นะฮะ
อืม
คือ
แต่งงคำนึงคำที่เขาบอกว่าสองนักดนตรีสามกีตาร์
ครับเขาเรียกว่า
เออสองหนุ่มกับสามกีตาร์นี่มันหมายความว่าไงคะ
ครับผมก็งงครับ <laughs> ไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ไอ้คำว่า 3กีตาร์เนี่ยนะ
เออ ฉันปวดหัวแทนเจ้าของค่ายเพลง
คือจะบอกว่า
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ไอ้2คนเนี่ยมันคงเล่นไม่ได้ทีเดียว3 กีตาร์ครับ
จริงเออตอนนี้นึกภาพนะสองคนเอ้ยมันเอามือที่ไหนเล่นกีตาร์วะเฮ้ยหรือว่าจะสไตล์แบบว่า
วางไว้ตรงขาครับ
เก๋ๆอะไรอย่างนี้คนละตั่วครึ่ง
ใช ใช่ใช่
ฮะจริงๆแล้วมันสามารถมันเล่นไม่ได้แต่ว่าความคำว่า3กีตาร์เนี่ยคือเราต้องมีกีตาร์อีกตัวหนึ่งพิเศษเฉพาะไว้สำหรับเล่น
อืม อืม
lap tapping
อืม
ด้วยการตั้งสายหรือว่าการจูนสายเนี่ยจะผิดจากกีตาร์ปกติครับมันก็เลยต้องมีมีกีตาร์ 3ตัว
อืม สอง อืม
ถามว่า lap tapping ใช้ตรงไหนก็คือใช้ตรงท่อนขึ้นของเพลงรักล้านไมล์ครับ
อืมท่อนขึ้นเลยใช่ไหมคะอืม
ครับที่มันเป็นดนตรี ต้องเหน่งต้องเหน่งครับ อัน
ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับประมาณนั้นเลยฮะอันนี้จะ
อืม
ดนตรีอะไรนะ
เป็น ต้องเหน่งต้องเหน่งครับ มันจะต้องเหน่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 ง
เฮ้ย เขาดูเป็นผู้ชายที่ตายละฉันจะฝากชีวิตไปได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ครับได้ทุกอย่างครับ
พี่กีเป็น คนเข้มแข็งโรแมนติก
เอ
ทุกเรื่องครับ
อแต่ได้ข่าวว่าคุณไปทำธุรกิจส่วนตัวด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่กี
เออแต่เราจะไม่พูด
เปิดกิจการ
แต่เราจะไม่พูด
ส่งน้ำแข็งครับ
แต่เราจะไม่พูดถึงกันนะตอนนั้นนะอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะคะมาถึงเรื่องของเพลงที่เพิ่งออกมาสักพักแล้วเราก็ติด
ครับ
ชาร์ตวิติดชาร์ตหลายขึ้นมากยกเว้นขึ้นหลังนะ
แรง
ครับนั่นแหละครับมันตรงนี้แหละฮะวันนี้แหละครับจะมาติดขึ้นนี้แหละครับ
ล้อเล่นนะคะคือความจริงคนขอมาเยอะแล้วก็แฟนคลับเขาเยอะมากอย่าดูถูกนะ
ครับ
ค่ะ
คะสัปดาห์นี้แหละจะขึ้นแล้ว
อ๋อครับ
เพราะว่าวันนี้มากระชากเรตติ้งด้วย
นั่นน่ะ ค่ะ
กระชากใจสาวๆด้วยนะคะอ่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยพูดถึงการทำงานในเพลงนี้นิดนึงละกันเพราะว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนเพลงใหม่ๆหรือว่าหน้าเก่าเนี่ยจะไม่ค่อยเด่นคุณกี๋มากเท่ากับพัชชา
ครับ
เพราะ
อืม
ถูกครับ
ว่าดูจากสคริปต์ที่ให้มาเนี่ยคืออยากถ่ายรูปให้เห็นมากเลยนะว่าเขาลำเอียง
นางแน่นมาก
พัดชานี่เรียกว่าเป็น story ครับ
คุณผู้ฟังคิดดู 5
ถ้ารวมเล่มก็เป็นหลายไตรภาคเป็นหนังไตรภาคครับ
พี่แพทกล่าวว่าแพทจะทำซีรีส์เป็นของตัวเองแล้วจริง
ถูกครับ
ใช่5หน้า A4
คล้ายๆเพชรพระอุมาอันนี้เป็นเพชรพระอุชา
ถูกต้องครับอย่างนั้นคือของพัชชาเนี่ยประมาณ4ประมาณ 5-6 แผ่นขึ้นไปครับของผมนี่ครึ่งแผ่นครับ
ของพี่กีมีอยู่ครึ่งหน้า
เครื่องหน้า A4
ถูกครับโปรไฟล์เราต่างกันครับ
คือโปรไฟล์พี่กีเป็นโปรไฟล์จริงๆพี่กีโปรไฟล์เยอะมากค่ะแต่ออกอากาศไม่ได้จริง
เพราะว่ามันดูบอกว่านี่มากใช่ไหม
เอ๊ยยังไงครับออกไม่ได้เนี่ยฮะก็เลย
รายการนี้ on air ตอนกลางวันไงก็เกรงใจเด็กเด็กกลับจากโรงเรียน
ครับนี่เด็กกำลังจะเลิกเรียนพอดี
ใช่
ใช
นะฮะ
ใช่ไม่ดี
อาจจะเปิด
่ใช่
ไม่ดี
เอาไว้ศึกษาได้ครับ
อ่ะทีนี้พูดถึงการทำงานนี่แล้วกันเพราะว่าหลายๆคนในเวลาทำงานกันเป็นทีมหรือว่าเป็นกลุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะถามถึงเรื่องของการร้องเพลงการแต่งเพลงเรื่องการทำงานต่างๆเป็นยังไงบ้างคะกับเพลงนี้รักล้านไมล์ที่พอปล่อยปุ๊บดังปั๊บตุ้มเลย
ครับก็สำหรับเพลงนี้ก็การทำงานเนี่ยในเรื่องของเนื้อร้องกับ
อืม
เมโลดี้ครับก็จะเป็นการที่ผมกับพี่เต้ยเนี่ยแต่งกันคนละครึ่งเพลงอันนี้คือเรื่องจริงนะไม่ได้โม้
ค่ะ อืม คนละครึ่งเพลง
คนละครึ่งเพลงครับ
เหมือนแบบมาจากกรุงเทพนี่มาเจอกันกลางทางเลย
ที่ชลบุรีเนี่ยแหละ
ใช่
โอ
ฮะ
ใช่กรุงเทพชลบุรีเราเจอกันกลาง
เค
เจอกันบายพาสนี่แหละฮะ
มอเตอร์เวย์
<laughs>
ก็คือจริงๆอันนี้คือพี่เต้ยเขาแต่งมาครึ่งเพลงในช่วงที่เขาโสดอยู่แล้วผมก็มาแต่งครึ่งเพลงในช่วงที่ผมโสดอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มารวมเป็นเพลงเดียวกันในอารมณ์เดียวกันครับมันก็เลยสอดคล้องกัน
อืมใครเป็นคนแต่งท่อนแรกคะ
นั่นแหละฮะ พี่เต้ยครับพี่เต้ยแต่งมาก่อนแล้วผมก็มาแต่งท่อนหลังครับ
แล้วก็คุณ อ๋อ
จนทุกวันนี้พี่เต้ยแต่งงานไปแล้วนะ <laughs> จารย์เต้ย
<laughs>
นี่เรื่องจริงไง
จริงเหรอ
จริงจารย์เต้ยแต่งงานไปแล้วนะครับ
หรือว่าแพทต้องทำแบบนี้บ้างเป็นการแก้เคล็ด
อืม คนละครึ่งเพลง
คนละครึ่งเพลง
ขอ แต่งครึ่งแรกนะครึ่งหลังก็อยู่ต่อไปก่อน
ถูกต้องครับครึ่งหลังก็ยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆครับ
อันนี้คือเรื่องจริงนะคุณผู้ฟังนะเราต้องเชื่อเขานะ
เรื่องจริงครับ แล้วก็จะได้
ทีนี้อาจารย์
ส่วนดนตรีเนี่ยก็จะมีการ arrange หลายๆรอบนะครับกว่า10รอบด้วยกันจนมาเป็นเวอร์ชั่นนี้นะครับ
อืม ก็คือแต่งกันไปแล้วก็แก้กันไปทำกันไปจนเราถูกใจเวอร์ชันนี้ก็ออกมาเป็นเวอร์ชันนี้เลย
ถูกต้องครับคือ
อืม
ล่าสุดแอบไปฟัง acoustic version มาด้วยอะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ไหม
อ๋อเป็น acoustic version ก็คืออันมันมีหลายเวอร์ชันครับใช่เป็นอะคูสติกก็มีใช่ฮะ
อืม อืมค่ะอ่ะทีนี้พูดถึงการทำงานในส่วนของ MV บ้าง
ครับสำหรับ MV นะครับก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันที่20มิถุนายนนี้ได้ชมแน่นอนนะครับ
20 มิถุนายน
ถูกต้องครับวันศุกร์วันพุธใช่ไหมฮะ
นะคะ ใช
วันพุ่ธ20นี้ก็จะได้ชมกันนะครับสำหรับ MV เนี่ยเรื่องราวก็จะเป็นเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ
อืม
ก็เปรียบเสมือนคนโสดคนเหงาคนหนึ่งที่จะต้องเดินทางออกนอกโลกเพื่อไปตามหา
ค่ะ อืม อืม
จะมีประตูโดเรมอนอยู่วันหนึ่งครับอันนี้ต้องรอดูจริงๆครับ
ไม่ค่อยเชื่อเลยอะ
คือ เมื่อคุณย่างก้าวเข้าไปในประตูนั้นนะครับคุณก็จะ
จริงเหรอ
เออ
เหมือนประตูที่แบบ time machine ครับคุณจะไปไหนก็ได้ดังที่คุณต้องการ
เออ
ผู้หญิงคนนี้ก็เดินทางไปเรื่อยครับว่า
ไปตามหา
เออ
ไปดาวนู้นดาวนี้ใช่แล้วก็
คนคนนั้น
เออ
แต่ละดาวเนี่ยจะมีความแตกต่างของดาวแต่ละดวงไป
อืม
นะฮะสุดท้ายเนี่ยเขาจะเจอไม่เจอก็ต้องรอชมครับ
ก็กำลังงงว่าทำไมต้องเป็นดวงจันทร์กับดวงดาวด้วยอ่ะ
ทำไมต้องเป็นดวงจันทร์บนดวงดาว
เออทำไมต้องเป็นดวงดาวด้วย
เพราะว่าอย่างที่บอกไป
จะเดินบนโลกนี้ไม่ได้
ในเนื้อหาเนี่ย คือมันไม่เจอเลยครับบนโลกนี้รอมานานแล้วมันไม่เจอสักทีหนึ่ง
<laughs> อืม
เราก็เลยคิดว่าเขาไม่อยู่บนโลกใบนี้อาจจะอยู่บน
เลยต้องไปรักกับเอเลี่ยน
ดาวหางดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ย
โห
ฮะ
นี่คือ
มันไม่
จริงๆพี่กีตอนช่วงที่แต่งเพลงนี้ดู Men in Black
ถูกครับ
เออฉันว่าเราว่าทำไมเขาไม่เจอเนื้อคู่บนโลกใบนี้
ดูอวตารอยู่
เป็นชาวเนวี่
เออคือถ้าหากว่าคุณผู้ฟังได้ลองฟังเนื้อหานะคะอย่างที่คุณกีพูดไปว่าคือบนโลกใบเนี้ยคือมันกว้างเป็นล้านล้านเอเคอร์ไงบางทีเราอยู่แต่ในประเทศไทยอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่รู้ว่าใครคือเนื้อคู่ของเราบางที
ฮะ ถูกครับ
ค่ะ
วันๆเราอาจจะผ่านคนเยอะแยะมากมายแต่คนไหนที่จะอยู่กับเราไปตลอดมันยากนะ
ใช่อาจจะอยู่ที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็ได้ครับเราไม่รู้
เราก็ต้อง
ขอวีซ่ายังไม่ผ่านเลยค่ะก็เลยยังไม่รู้
อ่ะทีนี้จบที่คุณกีไว้ก่อนละกันนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาจัดการพัดชาบ้างดีกว่า
ครับ
ค่ะ
พัดชามาพร้อมกับซิงเกิล
ทนไม่พอเราไม่ไหวค่ะ
<laughs> คุณผู้ฟังอยากอธิบายให้ฟังว่าเลยภาพตอนนี้เป็นยังไงคือนะคะอ่ะทนไม่พอรอไม่ไหวเรามาจริงจังกับความเศร้าครั้งนี้บ้างดีกว่านะคะว่าทำไมคือจะบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ย จำได้พัดชามาพร้อมกับความน่ารักสดใสบ๊อบๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนแอบแซวว่าเฮ้ยพัดชามาแน่ๆเลยเพราะว่าออร่าออกขึ้นบันไดเลื่อนมาแต่คราวนี้พัดชากลับมาเปลี่ยนลุคไปเยอะมากดูขัดแย้งกับเพลงที่ออกมามาก
อ๋อ ค่ะ
<laughs> ทนไม่พอรอไม่ไหว
ไม่ขัดแย้งนะ น่าจะออกไปในแนวเดียวกันเพราะว่าหลังจากหลายๆคนฟังเพลงนี้แล้วบอกว่าทำไมพัชชาดูโหดจัง
เออ
อืม
คือโหดในเนื้อหาด้วยนะคะ
ค่ะ
คืออย่างพี่กีเนี่ย
อืม
ล้านไมล์เนี่ยเขาก็ตามใช่ไหม
ใช่ก็รอ
ใช่
ไกลแค่ไหนจะดาวโน้นดาวนี้เขาก็ไปแต่ว่าพัดเลือกที่จะไม่ไปแล้วค่ะไม่รอดีกว่า
จ้ะ จ้ะ ไม่รอนี่คือไม่รอคนที่เรารักแล้วหรือยังไง
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาไม่เคยรักเราสักที
โอ้โห
ทำท่าเหมือนจะรักแต่ว่าไม่รักสักทีอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยกลายเป็นเพลงนี้แล้วก็ในส่วนของการทำงานเพลงนี้ค่ะพัดชามีส่วนร่วมอะไรบ้างเพราะว่าโอ้โหคุณขาดูจากซีรีส์ชีวประวัติคุณนะคะมันเยอะมากเลยจะให้ไล่ฟังไหมเยอะมากตั้งแต่ปี
คุณขา
2546 ที่เข้าสู่การประกวดร้องเพลง
เด็กบางคนเพิ่งเกิดเด็กที่น้องๆที่ฟังอยู่
คือไม่คือว่าตั้งแต่ปีที่เขาประกวด AF2 เนี่ยนะคะ 48 ปฏิบัติการเร่ขายฝันอัลบั้ม AF2 49 ภารกิจลับภารกิจรักนะคะมาเรื่อยๆจนกระทั่งล่าสุด If I Were You รักตัวเองก็พอเพลงชอบมากเลยนะเวลาที่เราทะเลาะกับแฟนที่เราฟังเพลงเธอนะ
ค่ะ
นี
แสดงว่าเดี๋ยวประเด็นคือทะเลาะกับแฟนนะ
แล้วถ้าไม่ทะเลาะล่ะ
แต่ว่าฟังเพลงรักตัวเองก็พอคือไม่แคร์แล้วนะขอให้ฟังเพลงนี้อีกทีนะคะทนไม่พอรอไม่ไหว
เออ
ไม่ดีนะไม่ดีใครที่รักกันก็ขอให้รักกัน
โอ้ใช่นะคะ
ไปเรื่อยๆนะคะ
คือเวลาทะเลาะกันทีก็กลับมารักตัวเองดีกว่ามาเนอะรักตัวเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีๆกันก็
อืม
น่าอะไรอย่างนี้นะคะจ้าอ่ะทีนี้มาพูดถึงเพลงการทำงานของเพลงนี้บ้างเพราะว่าพัดชาผ่านงานมาเยอะมากแล้วถ้าจะไล่ให้พัดชาไล่ฟังเนี่ยเยอะจริงๆนะคะทีนี้มาพูดถึงการทำงานในเพลงนี้มากถือว่าเป็นมือโปรละมืออาชีพละและหลายคนก็จะพูดตลอดเลยว่าอุ๊ยผู้หญิงคนนี้เสียงดีมาก
นะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมีดีเจคนหนึ่งวันเสาร์พัดชาร้องเพลงสากลเพราะมากเขาฝากชมมา
อ๋อขอบพระคุณมากค่ะ
จริงๆค่ะเขาบอกพัดชาร้องเพลงสากลได้เพราะจริงๆด้วยเสียงแล้วด้วยอะไรแล้วเพลงนี้การทำงานเป็นยังไงบ้างคะมีส่วนร่วมยังไงบ้าง
ค่ะ คืออย่างแรกเลยก็คืออย่างใน If I Were You เนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์คือพี่จักรชวินติสมบูรณ์ค่ะดูแลภาพรวมทั้งหมดเลย
อืม อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยอยากจะลองเปลี่ยนสีสันดูบ้างเพราะฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนทีมด้วย
อืม
ก็เหมือนกับต้องมาทำความรู้จักกันใหม่ค่ะแล้วก็เริ่มคุยกันตั้งแต่ยังไม่มีเพลงยังไม่มีอะไรมาเลย
อืม ค่ะ
ว่าเอ้ยพัดเป็นคนยังไงแนวไหนอยากตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ไปเรื่อยๆแล้วผลปรากฏว่าพี่เขาก็จับเอาสิ่งที่เป็นตัวเราเนี่ยออกมาเป็นเพลงนี้ทนไม่พอรอไม่ไหวแล้วก็ได้มีโอกาสฟังตั้งแต่ยังมีเนื้อเพลงมีเมโลดี้มีคอร์ดมาเฉยๆเลยเป็นโครงแล้วก็เริ่มพัฒนาเริ่มแบบ
อืม อืม อืมอืมอืม
มี arrange เป็นอย่างนี้ดีไหมพี่เพราะว่ามันเพลงนี้มันน่าจะเป็นป๊อปร็อกแล้วมันจะแบบ
อืม อืม
ฟังดูเข้ากันนะมันจะอย่างว่าอย่างนี้แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเสียงของเครื่องดนตรีต่างๆที่อยู่ในเพลงนี้ก็
อืม อืม
เป็นไอเดียที่เราแบบเสนอไปแล้วพี่เขาก็แบบ ไปทำออกมาให้ได้ส่ง
อืม
ความรู้สึกมากขึ้นอีก
อืมก็คือใส่อารมณ์มากขึ้นกว่าเดิมจากปกติดนตรีจะใสๆน่ารักน่ารักดูให้กำลังใจเออใช่เปลี่ยนไปเยอะมากคือได้นั่งฟังจริงๆเนี่ยเนื้อหาอาจจะประมาณว่าเออแบบกระแทกนิดหนึ่งคือแรงๆคือใส่อารมณ์เข้าไปอีก
ค่ะ หรืออะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะเปลี่ยนแนว ค่ะชายหนุ่มฟังแล้วก็แทกไหมคะ
อืม
สุดยอดครับ ขอโทษ
เออ
ที่ความอดทนไม่พอ
คุณคะ
พี่กีแสดงความใส่ใจมากเลยชอบอ่ะ
<laughs> เขาเป็นคนที่
ขอโทษขอโทษ ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
ผมสมาธิสั้นครับ
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
<laughs>
โอ้โอเค
เออนะคะอ่ะก็คือว่าการทำงานในชีวิตเนี่ย
ครับ
ก็คือใส่ความเป็นประชาเข้าไปมากขึ้นใช่ไหมดูโตขึ้น
ค่ะค่ะ แล้วมันก็สนุกเพราะว่ามันตรงขึ้น
อืม
คือมันค่อนข้างจะดูแข็งแรงขึ้นตรงขึ้นดูแลตัวเองได้มากขึ้น
อืม อืม
คือคราวที่แล้วไอ้รักตัวเองก็พอนี่จะเป็นออกอาการเหมือนแบบ
อืม
เปลี่ยนหลอดไฟเองทำกับข้าวกินเองอะไรเงี้ย
เออใช่เออนึกออกอะ
นึกทรงออกมา อะไรอย่างนี้นะเสาร์อาทิตย์ดูหนังคนเดียวได้อะไรอย่างนี้แต่พอ
เออ
นั่นเนี่ย
มาเป็นทนไม่พอรอไม่ไหวเนี่ยซื้อประกันละ
อืม อืม
คือซื้อประกันชีวิตแล้วว่ากะว่า
ชีวิตนี้ต้องให้ประกันดูแลแล้วครับ
<laughs> คือต้องพอเพียงละ
เออ
จังหวะนี้
อันนี้ขอยืนยันว่าเขาบอกว่าซิงเกิลล่าสุดนะคะกลับเป็นอะไรที่ตรงกับความคิดและความรู้สึกของเธอในตอนนี้ที่สุดเฮ้ยแสดงว่าพัชชาเนี่ยนะกำลังคิดถึงเรื่องของความรักหรือเปล่าช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ คือแบบ
ส่วนตัวหรือเปล่าเป็นประสบการณ์จริงหรือเปล่านั่นแหละ
<laughs> เราไม่ได้ถาม
พี่กีกลับไปสมาธิสั้นต่อมา
<laughs>
ตอนนี้เรา
เขาถามว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้มาหรือเปล่า
อ๋อ
หรอ
ใช่
ไม่เพราะว่าสคริปต์มันบอกไงว่า
ใช่ เพราะว่าเป็นการนั่งคุยของพัดชากับโปรดิวเซอร์ครับว่าหนูอยากได้เรื่องราวแบบนี้ค่ะ
แล้วเขา
ใช
ทีนี้คุณผู้ฟังก็เลยอยากทราบว่า
่ ป้าไม่ได้บอกว่าพัดอยากได้
อ๋อเหรอครับ
พี่เขาก็ถามไปเรื่อย
เป็นการเล่าเรื่องราวชีวิตพัดชาให้กับโปรดิวเซอร์ฟังก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้ครับ
เออ ก็เลยกลายเป็นบทสรุปของคำว่ารักที่ต้องทนจากผู้หญิงคนที่ชื่อพัชชา
งั้นจะตอบว่าอะไรครับมันมาจากชีวิตจริงหรือเปล่า
จริงหรือมั่วชัวร์หรือ
เออ
ๆจริงหรือไม่ใช่หรือมั่ว
ครับ
ชัวร์หรือมั่วนิ่มเอ๊ะหรือใช่เอ๊ะหรือใช่หรือไม่ใช่ยังไง
เออ
หรือส่วนหนึ่ง
นะคะ
มันเป็นทัศนคติมากกว่าค่ะว่าพี่
อืม
ถ้ามันขนาดนี้แล้วเนี่ยเป็นพัดอะพัดจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม อืมเพราะ
ซึ่งมันก็ไปอยู่ในทนไม่พอเราไม่ไหว
อืม
อันนี้ก็คือความจริงว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีซิงเกิลโอ้ยทั้งรักทั้งเศร้าทั้งผิดหวังทั้งกลับมาดูแลตัวเองสุดท้าย
อืม ครับ
อืม
แล้วกลับมาคราวนี้ไม่ต้องรอละ
ใช่
คือไปเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
นะคะไปเจอคนที่ดีๆเลยดีกว่านะอ่ะทีนี้เนี่ยตอนนี้ MV พัชชาไปถึงไหนแล้วคะ
โอ้โหยังประชุมอยู่ค่ะเพราะว่าเพลงเพิ่งปล่อยอาทิตย์นี้เอง
ยังประชุมอยู่ ใช่
4 วันเองค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอให้อดใจรอกันนิดนึง
อืม ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้นะคะเราก็จะมาถึงในส่วนของเนื้อหาอื่นกันบ้างดีกว่าเพราะว่ามาทางป๊อปร็อกคือพัชชาเนี่ยถนัดอยู่แล้วหรือเปล่า
จะว่าถนัดไหมก็
อืม
ถ้าเป็นคนร้องเพลงชอบเปลี่ยนไปแนวไปเรื่อยๆนะคะหลายๆคนที่ฟังหลายๆซิงเกิลของพัดมาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวก็ฝรั่งเดี๋ยวก็ร็อกเดี๋ยวก็ป๊อป
อืม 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 ค่ะ เออ ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้
คือมาแต่ละอัลบั้มเนี่ยจะไม่ต่างกันเลยนะคือเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ
ค่ะคือ ก็เลยรู้สึกว่ามันก็สนุกดีกับการที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆนะคะแล้วพอมาเป็นป๊อปร็อกแบบนี้มันก็
อื ม
คือมันก็เป็นไปตามวัยอะเนาะ
อืม
ตามอาการอะ
อืม
ตามวัย
แล้วถ้าปีหน้าเราจะมาแนวไหนกันนะคะพัชชา
นั่นน่ะสิอันนี้ก็ต้องดูค่ะ
อ๋
ว่า
อ
พอถึงจุดนั้นแล้วเราอยากจะเล่าเรื่องอะไรหรือว่าอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อาจจะ featuring กับใบเตยก็ได้นะฮะ อาสยาม
ค่ะที่จะ
<laughs> อาจจะสามช่ากันไป
เฮ้ย วันนี้เราก็ไม่เกี่ยวกับอาสยามนะคะวันนี้มา True Vision นะคะก็อย่าเพิ่งมาฟ้องเรานะ
ถือวิชั่นนะฮะ
เราไม่ได้คาบเกี่ยวกับใครนะคะ
อืม
บอลไม่เป็นไรนะครับใครดูบอลไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะ
ฮะ
บ้านติดด้วยบ้านติด
ค่ะ
UBC แต่ว่าดูไม่ได้อะค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเราชดเชยได้ครับ
พอเพิ่มแพ็กเกจให้แล
ถูกต้องครับเพิ่มดูฟรีครับ1
้วนะอ่ะ
เดือนเพิ่มแพ็กเกจให้
ค่ะ แต่พอพูดถึงเรื่องบอลนี่ถามนิดนึงนะเชียร์ใครคะ
เชียร์ครับ
เชียร์ใครคะ
เชียร์สเปนครับนี่
นึกว่าเชียร์ประเทศไทย
ประเทศไทยไม่ได้เข้าครับ <laughs> ไม่ได้ไปยูโรเขาครับ
พัชชาเชียร์ใครคะ
รอไปบอลโลกเดียวครับ
ถ้าไม่ได้ดูบอลค่ะ
หรอพัชชาไม่ได้ดูบอลแต่พัชชามาทำเพลงเพราะมากเลยนะอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทีนี้มาพูดถึงในส่วนของการทำงานอย่างอื่นบ้างดีกว่าค่ะในส่วนของเนื้อหาเพลงเนี่ยนอกจากจะแสดงอารมณ์ออกมาแล้วเนี่ยยังมีตรงไหนบ้างไหมที่เป็นจุดเด่นของซิงเกิลนี้เพราะว่าเห็นพัชชาบอกว่าจะเป็นการส่งต่อในการทำอัลบั้มต่อไปด้วย
อืม ค่ะคิดว่าก็คงจะมีโปรเจกต์ต่อไปแต่ว่าตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้เนาะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะเพราะว่าเพิ่งเพลงแรกเอง
อืม อืม ก็เอาเพลงนี้ให้มันเปรี้ยงไปเลย
ก็ขอให้ดังขอให้รวย
ขอให้สวยขอให้มีแฟนเลยอย่างนี้นะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวให้ทั้งคู่เนี่ยฝากในส่วนของการดาวน์โหลดเพลงดีไหมอะไรอย่างนี้คุณกีคะ
นะคะ
ครับก็สำหรับเพลงรักล้านไมล์นะครับถ้าใครชอบนะครับก็สามารถฟังก่อนได้ครับที่
รักร้านใหม่หน่อยเร็ว อืม
www.truemusic.com นะครับแต่ถ้าชอบแล้วอยากจะโหลดนะครับก็อยากให้โหลดของแท้นะครับที่
อืม
กดหมายเลข2222นะครับนี่จะเป็นลิงโทนนะครับบอกชื่อเพลงแล้วก็ชื่อวงนะครับก็เฉพาะระบบ True Move นะครับหรือว่า ต่อดอกจันเลยนะ
9339
9339นะครับวันนี้ก็จะขอเพลงได้โหลดได้นะครับ
แล้วสำหรับพัชชาก็ช่องทางเดียวกัน
ใช่แล้วค่ะ ย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะดอกจัน
อ่ะ
9339 ในระบบ True Move ค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ก็เดี๋ยวนี้เพลงนึงอ่ะ
ครับ
มันไม่กี่สตางค์เองนะคะ
อืมจริง
จริงๆนั่งอยู่เฉยๆ เดี๋ยวนี้เน็ตก็ไฮโซเนาะ
ใช่
สามารถจะดาวน์โหลดได้ทันทีเลย
คืออยากจะบอกว่าเพลงมันกว่าจะมันออกมาเป็นหนึ่งเพลงมันไม่ได้คิดกันง่ายๆแล้ว
อืม ค่ะ
พี่กีใช้เวลา
มันก็
4 ปีต่อหนึ่งเพลงนะคะ
ใช่ไม่ได้ทำง่ายๆนะครับ
เพราะฉะนั้นซิงเกิลหน้าของ Good AfterMoon เราจะได้พบกันในปี 2559
ยูโรครั้งหน้าครับ เราก็พบกับซิงเกิลที่2ของ Good AfterMoon เฮ้ยนานไป
อุ้ย ลานนานไปแหมปะโถเอ้ย
นานไป นานไป
โอเคค่ะโอ้โหนี่บอกว่าคือเราไม่ต้องพูดอะไรนะคะเราเป็นการสัมภาษณ์ที่ดีมากเลยเพราะว่าคือเขาสัมภาษณ์กันเองสองคนแล้วเราก็คอยนั่งผสมลงในการที่
นานไป
<laughs> ฮ่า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 อ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้มีโชว์มาฝากด้วยแต่ว่าก่อนโชว์นี้เดี๋ยวเราขอเบรกหนึ่งเพลงของพัชชาได้ไหมคะให้เราไปกระแทกอารมณ์
ได้ค่ะ มา
กระแทกกระแทกกันเลยทนไม่พอรอไม่ไหวจากพัชชานะคะอย่าลืมนะถ้าดาวน์โหลดเนี่ยก็ต้องดาวน์โหลดของแท้ด้วยนะจ๊ะ โหคุณผู้ฟังคะนั่งฟังเรานี่แบบทั้งห้องเงียบกันนะเหตุผลที่เงียบเนี่ยเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีกิจกรรมของตัว
พี่กีเสียงดังสุดนะคะ
เอ๊ะยังไง
เออนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาในช่วงของการโชว์พิเศษบ้าง
ค่ะ
นะคะวันนี้จะเป็นการโชว์ดนตรีเนาะอย่างว่าเรามีความสามารถพิเศษเราก็ต้องโชว์เขานิดนึง
soft sample
อ๋อ sample นะคะอ่ะ
นะคะ
Sample
วันนี้คุณกีจะมาโชว์อะไรคะ วันนี้พี่กีจะมาโชว์อะไรคะ
ครับ ก็คงต้องร้องเพลงนี่แหละครับคงทำยังไงไม่ได้นะฮะ
<laughs> อ่ะวันนี้จะเป็นเพลงอะไรดีคะพี่กีคะ
ก็คงต้องเป็นเพลงรักล้านไมล์แล้วครับ
ไม่เผื่อจะเปลี่ยนใจไง
เอ๊ะอย่าง อ๋อเปลี่ยนใจ
เผื่อเปลี่ยนใจไงคะอ่ะ
แหมต้องขายของครับเพลงนี้นะฮะ ช่วยกันนะครับช่วยกันฟังนะครับก็อยากให้ทุกคนฟังนะครับก็อย่างที่บอกไปมันเป็นความตั้งใจของผมกับพี่เต้ยนะครับ4 ปีนะครับยังไงฝากชาวชลบุรีด้วยนะครับทุกท่านเลยนะฮะ
จ้ะ จ้ะ อ่ะเป็นการแสดงจากพี่กีค่ะ
จะกี่วันจะกี่คืนก็แบบนี้จะกี่เดือนจะกี่ปีก็ไม่เคยเปลี่ยนก็ความรักความผิดหวังยังวนเวียนยังทำให้ช้ำใจ รอแค่คนที่มีรักที่จริงใจ รอแค่ใครที่จะไม่ทำให้ผิดหวังคนที่ทำให้ชีวิตที่เคยผิดพลั้ง ไม่หลงทาง อยู่ไหนเธอ ไปอยู่ที่ดาวดวงใด ถ้าไม่จริงฉันพร้อมจะปีนขึ้นไป แค่เพียงได้หัวใจคนที่รักจริงหากได้พบเธอ ก็คงไม่ต้องการอะไรแค่ใครคนหนึ่งที่รักกันตลอดไป จะมีบ้างไหมคนหนึ่งที่รออยู่เหมือนกัน
จบแล้ว
ฝากด้วยครับกับซิงเกิลรักล้านไมล์ครับ
ค่ะก็จะบอกว่าคุณผู้ฟังถ้าคุณผู้ฟังได้มาสัมผัสบรรยากาศตรงนี้นะคะจะบอกเลยว่านี่คือหนึ่งผู้ชายที่ทุ่มเทเรื่องของการทำเพลงแล้วก็รวมถึงเรื่องของดนตรีนะคะโหสุดยอดมากอ่ะทีนี้มาถึงคิวของสาวคนนี้บ้างนะคะสาวอารมณ์ดีอารมณ์ดีไม่รู้ว่าเธอจะอารมณ์ดีไปถึงไหน
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
<laughs> นะคะแต่ว่ามา
ไม่รอนะฮะเลยอารมณ์ดีถ้ารอเนี่ยคงจะอารมณ์ไม่ดีนะ
ใช่
จะเหงานิดหน่อย
<laughs> ทีนี้นะคะมาพร้อมกับเพลงที่ค่อนข้างจะคือถ้าพูดถึงการแสดงออกนะคะค่อนข้างจะตรงข้ามกับเนื้อหาเพลงแต่ว่าวันนี้เธอจะมาถ่ายทอดเพลงที่บอกว่าพูดถึงความรู้สึกของผู้หญิงอีกด้านหนึ่งว่าฉันไม่หล่อแล้วขอเสียงปรบมือให้กับพัชชาหน่อยนะคะ
ตรงไปตรงมานะ ไอ้ดะ
โอเค
เธอเหงา ก็คบกัน โทษตัวฉันที่รักเธอเองเคยฝัน เคยทำเก่งวันหนึ่งเธอจะรักเขา ขอโทษ ที่ความอดทนไม่พอ กับการที่ฉันนั่งรอ จะรักกัน นั้นมันคงไม่มี ขอโทษที่ต้องจากไปสักที มันคงจะดีให้เธอ หาใคร ที่จะทนได้พอจะรอได้ไหว
คือโอ้โหตั้งแต่ฟังเพลงได้ค่ะของเพลงเข้ามาด้วยนะเพิ่งจะได้ฟังเสียงสดๆครั้งนี้ครั้งแรกวูดเพราะมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย 2AF นะคะพามาคุ้มมากหนึ่งหนุ่มกับอีกหนึ่งสาวโห
ครับ
ค่ะ
นี่ถ้าหากว่าพามาครบทีมนี่จะสนุกหามันกระจายแค่ไหน
ถ้าพามาทั้งค่ายก็ประมาณเกือบ100ชีวิตนะครับ
<laughs> ดิฉันคงจะต้องปิดโรงแรมดี
ผมว่าตอนนี้ก็มี AF9 แล้วนะครับ พัชชานี่เบาๆครับรุ่น2ครับผมก็
อุตส่าห์ไม่พูดถึงแล้วนะ
กลางๆครับผมรุ่น5ครับ
ใช่สิ
นะคะคิดดูสิเราจะไม่เก่าได้ไงใช่ไหมคะแต่ว่าคุณภาพยังคงคับแน่นเหมือนเดิมนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวสุดท้ายนะคะให้คุณกีเนี่ยฝากผลงาน
ถูกครับ ครับ
อืม
ต่อไปและต่อต่อไปและต่อต่อไปแล้วก็รวมถึงผลงานปัจจุบันด้วยค่ะ
ครับก็สำหรับวง Good AfterMoon นะครับก็เรียกว่าเพิ่งเกิดขึ้นนะครับในวงการเพลงแล้วกันนะครับก็อยากจะฝากทุกๆคนนะครับว่ายังมีอีกหนึ่งวงนะครับที่ ตั้งใจทำงานแล้วก็ผลิตผลงานออกมาเพื่อให้ทุกๆคนได้มีทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับว่าจะมีวงที่เป็นอะคูสติก
อืม อืม ค่ะ อืม
เป็นเพลงป๊อปที่ฟังง่ายฟังเบาๆนะครับก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ครับที่ facebook.com นะครับ /goodaftermoonband นะครับหรือว่า youtube.com นะครับใครสงสัยว่า
อืม
lab tapping กีตาร์เนี่ยเป็นยังไงก็เข้าไปดูได้ใน
อืม
youtube.com/goodaftermoonband เช่นกันครับ
ค่ะทีนี้มาถึงพัดชาบ้างจ้า
ค่ะก็ เป็นอีกหนึ่งซิงเกิลนะคะ ทนไม่พอรอไม่ไหวใครที่รู้สึกว่าอึดอัดแล้วล่ะ
อืม
กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะลองฟังเพลงนี้ดูค่ะแล้วก็ย้ำกันอีกทีแล้วกันนะว่าดาวน์โหลดถูกกฎหมายเถอะนะ
ค่ะ เออทีนี้ทางเรื่องมันเยอะนะคะบางทีศิลปินเองก็ต้องออกมารณรงค์ในเรื่องของตรงนี้ด้วยบางทีเนี่ย
ค่ะ
กว่าจะทำงานคือบางคนไม่ทำไม่รู้ไงว่ากว่าจะได้ออกมาเป็นสักซิงเกิลหนึ่งสักเพลงเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างลงทุนอะไรบ้างบางคนคิดว่าเอ้ยแค่เขียนเขียนเพลงเดี๋ยวก็ได้แล้วจะอะไรนักหนาเข้าห้องอัดทำดนตรีเสร็จบางคนก็จะคิดแบบนี้เพราะว่าหลายคนไม่ได้เห็นงานทำงานจริงๆนะคะแต่ว่าใครคุณสามารถติดตามผลงานต่างๆได้มีแฟนพงแฟนมี
ถูกครับ
Facebook ใช่ไหม
อันด้านนี้
อ๋อ
Good
ม
Good
After
ี
Afternoon Band ส่วนพัชชาเห
Moon Band ค่ะ
เออ
รอครับ
พัชชา Voice ค่ะเป็นแฟนเพจเหมือนกันใน Facebook นะคะก็ลองเข้าไปดูได้
อ๋อ ใช่ค่ะ อืม
facebook.com/patchavoice
ค่ะ
voice มี s ไม่มี
ค่ะ และคุณผู้ฟังก็สามารถติดตามผลงานต่างๆของพวกเขานะคะ
ไม่มี
AF ได้เลยที่เว็บไซต์ True
truemusic.com
truemusic.com
ก็คือจะได้เห็นครบทุกคนเลย แล้วก็รวมถึงผลงานของ
ถูกครับ
Good AfterMoon แล้วก็
ค่ะ
ใช่ครับ
พัชชาด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณสองคนด้วย
ขอบคุณเช่นกันครับ
ยินดีค่ะ
ค่ะที่มาสร้างความสนุกความฮาความมันอะไรจริงไม่จริงนี่เรางงตรงนี้งงมากค่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายหนึ่งซิงเกิลอีกทีละกันนะคะเดี๋ยวคราวหน้าวันจันทร์เรากลับมาสัมภาษณ์กับวันทูทีโซเนาะคุณเอกเนาะโอ
สวัสดีครับ
หนักกว่านี้อีก
เควัน
ฝากท่านผู้ฟังไว้เลยนะคะว่าดีเจว่าเจอพัชชากับกีหนักแล้ว
กินยาไทลินอลไว้ก่อนครับ
เดี๋ยวดิฉันต้องกลับไปกินไทรอยด์อีโดพาราเซตามอลทุกอย่างแล้วนะคะ
วันทูดีโซหนักกว่านี้
วันนี้ไปแล้วค่ะลาไปพร้อมกับศิลปินด้วย
นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
วัง